สวัสดีครับ ผมนายชิษณุพงศ์ ศรีบัวลาครับ วันนี้ผมจะมาทำการวัดหากระแสและแรงดันของหม้อแปลงไฟฟ้าครับ ขั้นตอนแรกนะครับ
เชี่ยมึงสวมดาบทำไมมึงสวมดาบทำไม
นำลายนะครับ เข้าที่แอมมิเตอร์นะครับ จากนั้นนะครับ
เฮ้ย
จากแอมมิเตอร์นะครับ เข้าที่ U2 เข้าที่ U2 นะครับ จาก U2 นะครับ กลับไปที่นิวตัน
บอกว่า
แล้วก็จากแอมมิเตอร์อีกตัวนะครับ จัมที่
ยืดหัวกูเลย
นิวตัน
กู ใช้หินอะใช้หิน
แล้วก็จัมที่ลายนะครับ
ไอ้หินไอ้ที่
ทำการเปิดไฟนะครับ
เสีย
กระแสจะได้ 0.07 นะครับ ส่วนแรงดันจะได้
มึง
240 โวลต์นะครับ จากนั้นปิดเครื่องครับผม แล้วก็ทำการช็อตกาวนะครับ
ฮีโร่ทำไม
เพื่อจะหา U23 จากลายนะครับ เข้า U2 จากมิเตอร์แรงดันนะครับ เข้า นี้ครับ นี่นะครับ ทำการเปิดครับ กระแสนะครับจะได้ 0.00 นะครับ ส่วนแรงดันจะได้ 240 โวลต์นะครับ ครับผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับผมครับ